คืออยากมาร้องมากคือมาตั้งแต่ตี 5เลย
ใช่ครับอยากมาลองมากเลยที่นี่
ก่อนที่ ที่นี่จะเปิดอีกนะคะ มาเตรียมเปิดงานให้เขาด้วย
ครับผม
<laughs> ค่ะงั้นคือเดี๋ยวเราจะมีอีกช่วงหนึ่งที่จะให้พิธีมาร้องเพลงก็คือเดี๋ยวพิธีจะอยู่กับเรายาวเลยถูกไหม
ครับ
ค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปสู่ขั้นตอนต่อไปเนี่ยมาถามพิธีก่อน คือ หลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากรู้ว่าพิธีเนี่ย เกิดเขาเรียกว่ามีความประทับใจยังไงบ้างเกี่ยวกับการดูดาว ครั้งแรกของการดูดาวของบางคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันบางคนอาจจะไปดูกับคุณพ่อคุณแม่ บางคนอาจจะไปดูกับสาวๆหรือว่าบางคนอาจจะไปดูกับเพื่อนๆหรืออะไรอย่างเงี้ยของพิธีนี่เป็นยังไงบ้างการดูดาวครั้งแรกที่ประทับใจอะค่ะ
อ่า เท่าที่จำได้นะครับต้องย้อนไปสมัยตอนประถมแล้ว
ประถมนี่ประมาณกี่ปี20 ปีไหมอ๋อไม่ถึงไม่ถึง
<laughs> ประถมจริงๆก็เกือบๆนะครับ
อ่า
ก็ตอนประถมนี่คุณครูก็จะบอกเวลามีปรากฏการณ์ธรรมชาติที่สำคัญอย่างเวลาจะมีดาวหางฮัลเล่
ค่ะ ค่ะ อ่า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 
จำได้ตอนนั้นเป็นดาวหางที่แบบนานๆจะโคจรมาทีแล้วตอนนั้นโคจรมาตอนพิธีกำลังอยู่ประถมพอดี
ค่ะ ค่ะ
คุณครูเขาก็บอกนะครับว่าเนี่ยจะมีปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ที่หลายสิบปีเนี่ยที่แบบ ในชีวิตคนเราคนหนึ่งเนี่ยจะมีโอกาสได้เห็นแค่ครั้งสองครั้งไม่เกินนี้ครับผมพี่ก็ตอนนั้นก็ยังเด็กอยู่ก็ยังไม่ค่อยสนใจมาก
อ่าค่ะ อืม
แต่โรงเรียนเขาก็จัดให้มาดูดาวกันตอนคืนเลย
ตอนกลางคืนเหรอคะ
ใช่ครับ
ประถมเนี่ยนะคะ
ใช่ครับก็ชวนคุณพ่อคุณแม่มาเพราะว่าทางดาดฟ้าโรงเรียนเนี่ยเขาจะจัดกล้องดูดาวไว้ให้
อ่า
ทีนี้เราก็มาเลยแต่วันนั้นเรา ก็ดู เห็นแวบๆตอนประถมเนี่ยดูไม่เป็นครับผมแต่ทีนี้มีคุณครูคอยให้คำแนะนำอยู่
แล้วดูเป็นไหมเป็นประถมเนี่ย อ๋อคือเหมือนว่าตรงนี้คือเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ก็คือจะเหมือนบอกความรู้กับเราควบคู่ไปด้วย
ใช่ครับก็ต้องถือเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็เป็นความทรงจำที่ดีในวัยเด็กด้วยเพราะว่าวันนั้นน่ะทุกคนในครอบครัวนี่มาดูพร้อมกันหมดเลย
ค่ะ ก็อย่างที่เมื่อกี้หลายๆทั้ง3ท่านเมื่อกี้ที่ผู้ทรงคุณวุฒิของเราได้พูดไปบอกว่าจริงๆแล้วการดูดาวเนี่ยมันทำให้ครอบครัวเราได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นด้วยนะแล้วก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีที่เราได้สร้างขึ้นร่วมกันนะคะแล้วอย่างครั้งต่อไปเนี่ยเห็นที่เมื่อกี้บอกว่าจะมีในเดือนประมาณสัก
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
17-18 พฤศจิกายนนี้แล้วก็ในเดือนธันวาเนี่ยพิธีกะว่าจะไปดูกับใครคิดไว้หรือยัง
ฝนดาวตกลีโอนิสกับเจมินิดใช่ไหมครับโอ้โห
มันแบบโรแมนติกมากนอนดูดาวปูเสื่อนอนดูอย่างเงี้ย
ใช่ไหมฮะยิ่งช่วงนี้บรรยากาศอารมณ์แบบ
อากาศหนาว
หนาวหนาวด้วย
ดูกับใครคิดไว้หรือยัง
ก็ ตอนนี้ก็คงจะดูกับครอบครัวไปก่อนแล้วครับ
<laughs> แฟนคลับแบบดูกับฉันดูกับฉัน อ๋อดูกับครอบครัว
ครับผมก็ไม่พลาดแน่นอนกับปรากฏการณ์ธรรมชาติที่สวยงามอย่างนี้นะครับผม
ก็ถ้ามีเวลาก็ไปดู ค่ะก็เดี๋ยวเรามา พูดคุยกันไปเป็นเบาๆก่อนแล้วเดี๋ยวในช่วงถัดไปเดี๋ยวเราได้พูดคุยแล้วก็มีการมอบของรางวัลจากพิธีให้กับคนที่มาดูในวันนี้ด้วยนะคะขอบคุณพิธีก่อนนะคะให้พิธีไปพักผ่อนก่อนละกันขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ